ตอนเช้าค่ะ เจ็ดโมงเช้าแล้ว มันนี่ เป็นยังไงคะ อุ้ยตื่นแล้ว หิวข้าวไป
ยังแปลแล้ว
บ่มีเสียง อ้าว แปลว่าหิวหรือบ่บ่หิวนี่ หรือว่าสิหิว
เหี่ยวตัวแมงแปรอยู่
อ้าวหิว มันนี่หิวข้าว
โอ้ข้านป้อน
อ้าวย่างมาย่างมาหิวอีหลีตัวนี้ กินข้าวบ่ย่างมาเร็ว ตั้งท่าตั้งท่าโอ้หิวข้าวหิวข้าวอีหลี
เดี๋ยวผู้ป้อนต่อ
อ่าหิวข้าวอีหลีปุ่นนะ แม่แม่ผัดเป่ามันนี่เอ๋ย ปากเลอะเลยพูดอ่ะถึกด่าซ้ำ
เอา เซ็ตแม่อะ
โวยวายเลย
เจ้าของก็งงเงี้ยอ่ะ
จับคอ
โอ้ยจับกับบ่อยู่
แม่ หล่นปาก
อืม
โอ
โอ้ยผิด้เป้าผิดเป้า
ย ผิดเป่าแม่ผิดเป่าลูก เอออันนี้สวยงาม
อ่ะ
กินแบบสวยๆอันนี้
อ่ะ
โอ้ได้ เดี๋ยวจะคอยเซ็ตทีเดียวอีหล่ะ
หนูอย่าบ่นสิ
หนู หนูปากเลอะแล้วแม่